สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องพิมพ์จากบริษัทสอยนตการนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะหนูจะมาในหัวข้อ 5 คำถามคาใจกับมือใหม่หัดเช่าซื้อนะคะ เดี๋ยวมาฟังคำถามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมาสรุปเป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามาเยอะมากนะคะ น้องพิมพ์คัดมาให้แล้วนะคะสำหรับ 5คำถามนี้นะคะคำถามแรกนะคะก็คือลูกค้านะคะอยากฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าดาวน์0%นะคะ สามารถทำได้ไหมนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการฟรีดาวน์นะคะ อยู่ที่ประวัติเครดิตลูกค้า ถ้าลูกค้ามีประวัติที่ดี สามารถฟรีดาวน์ได้ 100%เลยค่ะ สำหรับคำถามที่ 2 นะคะ ดอกเบี้ยจะสูงไหมนะคะสำหรับบริษัทของเรานะคะ มีธนาคารชั้นนำรองรับหลายแห่งนะคะ เช่น ธนาคารเกียรตินาคิน ธนาคารทหารไทยธนชาติ ธนาคาร CIMB เป็นต้นนะคะ ธนาคารเหล่านี้จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้านะคะ คำถามที่ 3 นะคะ คนค้ำจำเป็นไหมนะคะ ถ้าลูกค้านะคะมีประวัติเครดิตที่ดีนะคะ คนค้ำก็ไม่จำเป็นเลยค่ะ ลูกค้า คำถามที่ 4 นะคะ ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์นะคะ สามารถออกรถได้ไหมตอบเลยนะคะ ลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์สามารถออกรถได้นะคะ เรามีธนาคารที่รองรับสำหรับลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์นะคะคำถามที่ 5 นะคะ กลัวรถดัดแปลงรถเกิดอุบัติเหตุมานะคะ จากประสบการณ์ทำงานของผู้บริหารบริษัทสอยนตการที่มากกว่า 15 ปีนะคะ ผู้บริหารของเรานะคะ เลือกสรรรถที่มีคุณภาพนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลในข้อนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มีคำถามมากกว่า 5 คำถามคาใจกับมือใหม่หัดเช่าซื้อนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0816059682 นะคะ เบอร์ผู้บริหารโดยตรงเลยค่ะ หรือว่าจะโทรเบอร์ 0931389922 เบอร์บริษัทนะคะ วันนี้น้องพิมพ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ